ครับผมส่งงานลูกค้าครับว่าจะไม่ ว่าจะไม่ถ่ายวิดีโอลูกค้าอยากดูนะครับชุดนี้ อันนี้ต่อกันนะครับ จะเป็นแท่งต่อกันแบบนี้นะครับ อ่าแท่งละสิบคู่เมตรสามสิบแท่งละสิบคู่ สองแท่งอันนี้ลูกค้าจะไปต่อกันแบบนี้ มันขนส่งไม่ได้นะครับก็เลยต้องแยก สองเมตรหกสิบนะครับนี่สองเมตรหกสิบ ยี่สิบคู่สองเมตรหกสิบ การเอาไปต่อแบบนี้มันก็ดีก็คือถ้าลูกค้าอยากจะต่อให้มันยาวแบบนี้ก็คือต่อแบบนี้ได้ แล้วก็ ถ้าเกิดอยากจะแยกก็คือเอาออกมาวาง เป็นคู่ได้ นี่นะครับ อ่าก็วางสองข้างก็ได้นะครับข้างละเมตรสามสิบ ก็จะได้ประมาณนี้ control ด้วยเอ่อ control ตัวเล็กนะครับอันนี้ลูกค้าชุดมินิเป็น KP ศูนย์ แปด ใช้อะแดปเตอร์ อ่ากด KP ศูนย์ แปด control หลอดปิงปองไปรางแบบนี้ โอเค อันนี้ต่อกับ power base นะครับ เบสยังไม่มาก็ยังเป็น standby อยู่ สองเมตรหกสิบนะครับ
เมินตาใส่น้ำแจว น้ำตายังไหล บ่ท้อนี้ ไม่ทั้งตาว่าเจ็บอีหลีก็ยังมี มือเศร้า ผ่านมากี่วันปีเดือน ความเจ็บยังแขวนคอ คือเก่า
ก็หลากหลายรูปแบบนะครับแล้วแต่จะลูกแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งเข้ามานะครับอันนี้ก็ลูกค้าอยากได้แบบนี้ก็จัดแบบนี้ไป
ย่อมือน้อมท่านเด้อไผสิเอา น้ำตา ผู้ข้าย้อย ให้ห้อง
ก็สอบถามกันเข้ามานะครับแฟนเพจเอ็กซ์
คือมูลาขี้มา
อาร์ Design YouTube Channel เอ็กซ์ อาร์ Design
ไหล เป็นสาย
ไลน์ ไอดี ก็มีนะครับลงไว้ใต้คลิปนะครับ
ห้อง ให้
มีเบอร์โทรทักเข้ามาสอบถามนะครับราคาแต่ละชุดก็ต่างกันไปนะครับ
จนว่าสิตายเจ้าก็ยัง บอกกลับมา
ถ้าเป็นชุดหลักๆชุดมาตรฐานเลยก็จะมีขายอยู่ แต่ถ้าสั่งแปลกๆก็ได้เหมือนกัน
โอ้ น้อนกเจ้า อายคิดทอดเจ้า เด้อลากลับมา กลับมาสา อาย ยังพาเจ้า อยู่ โอ้ น้อ นกเจ้า อายยังรอเจ้าคืนคู่เคียงซ้อน
อันนี้อยู่ที่การปรับนะครับ
บอนเคยอยู่เด้อ
อ่า
นก เจ้า
อ่าอันนี้ลองปรับโหมดดูครับ มันยาวนะครับกล้องมันจะไม่หมด อ่า อันนี้ก็วิ่งเข้าชนตรงกลาง
ให้ห้อง ขี้มูลา ขี้มาไหลเป็นสาย ให้จนว่าสิตายเจ้าก็ยัง บอกกลับมา
ก็แล้วแต่จะปรับเล่นนะครับ
โอ้ น้อ นกเจ้า อายคิดทอดเจ้า เด้อลากลับมา กลับมาสา อายยังท่าเจ้า อยู่ โอ้ น้อ นกเจ้า อายยังรอเจ้าคืนคู่เคียงซ้อนบอนเคยอยู่เด้อ นก เจ้า โอ้ น้อ นกเจ้า อายคิดทอดเจ้า เด้อลากลับมา กลับมาสา อายยังท่าเจ้า อยู่โอ้ น้อ นกเจ้า อายยังรอเจ้าคืนคู่เคียงซ้อนบอนเคยอยู่เด้อ นก เจ้า เคียงซ้อนบอนเค
โอเคครับ ก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์
ยอยู่
กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ไฟรูปแบบต่างๆ อยู่ที่ลูกค้าสั่งเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เด้อ